ขวดจะเต็มถุงแล้วอ่ะเอาไปขายดีกว่าเฮ้ยแกขวดเยอะมากเลยอะไปขายที่ไหนอ่ะที่ธนาคารพยามอย่อู่ในมอสเองอ๋อแล้วมีเปิดไปไหนบ้างอ่ะเปิดร้นึ่งสูง้วันนี้วันอะไรอะวั <ม pues S 3> ะนพี่ห้าไปาายกาน้ถ้้าาไปาถ้าถ้า้